สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ เกียร์ออโต้6 สปีดนะครับเป็นตัว มีแพ็กเกจนะครับราคาขายที่ 1,124,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวบอยพาชมกันว่าคันนี้นะครับมีออปชันของรถอะไรบ้างนะครับ บอยพารับชมครับเชิญครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับตัวรถเนี่ย จะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นมีแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีในส่วนของกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็ตัว รถ cruise control นะครับแบบรักษาระยะห่างพร้อม Stop and Go นะครับตัวตรวจจับคนในถนนนะครับแล้วก็ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับมาให้นะครับ ตัวกล้องหน้านะครับจะฝังอยู่ที่โลโก้นะครับแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องนะครับ ตัวของไฟหน้าเองนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้า LED นะครับ แบบ reflector นะครับพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะครับตัว C สีขาวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สวยงามนะครับ ไฟตัดหมอก LED นะครับมีมาให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับตัวของกันชนหน้าทำเป็นสีเทานะครับตัดกับชายด้านล่างเนี่ยจะเป็นสี บอลแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตัว คิ้วนะครับจะมีคิ้ว สีดำนะครับ3 นิ้วแบบนี้นะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับสีเทานะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่255 65 R18 นะครับล้อแม็กก็จะเป็น ล้อแม็ก ของ Ford นะครับ คันนี้นะครับบอยพามาชม ตัวออปชันของรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการตกแต่งนิดหน่อยนะครับ พอลูกค้าเลือกโปรโมชั่นเป็น ดอกเบี้ยต่ำนะครับ ตัวแก้มนะครับจะทำเป็นสีเทานะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับแบบนี้นะครับ ตัวกระจกมองข้างเองนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องนะครับด้านข้างนะครับ ตัวรถนะครับก็ยังมี ไฟนะครับ ไฟที่ส่องข้างตัวรถนะครับเพิ่มความสว่างให้กับ รถของเราเวลาที่เราเดินเข้ามาใกล้ๆเปิดรถนะครับก็จะได้เห็นตอนเหยียบขึ้นรถนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะมี ตัวเตือนรถในจุดบอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมาในส่วนของแพ็กเกจนะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับ ก็ถ้าสัมผัสตัวนี้นะครับก็คือล็อกรถนะครับพอล็อกรถปุ๊บเนี่ยตัวกระจกก็จะพับนะครับพอเราสอดนิ้วเข้าไปนะครับสอดมือเข้าไปนะครับก็จะปลดล็อกนะครับตัวกระจกก็จะกางออกนะครับ เบาะนะครับ ลูกค้าจะได้เบาะ หนังนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับ แบบนี้ด้วยนะครับ ปักสีเหลืองนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ จะมีไฟนะครับ ambient light นะครับ สีฟ้านะครับ ให้แบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะสว่างสวยงามนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอ จอกลางเนี่ย จอหลังพวงมาลัยนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็จะมี ตัวของปุ่ม ควบคุม option ฟังก์ชันนะครับ พวก cruise control นะครับ พวก limit speed นะครับ ตัว รักษารถอยู่ในเลนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ย ก็ขนาด 12 นิ้วนะครับ ก็ขนาดใหญ่นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้พวก Google Map ได้นะครับ แอร์นะครับ เป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวา แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะครับ Type C Type A นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ พร้อมกับที่ชาร์จไร้สายนะครับ เกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้นะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ให้ถึง 4 โหมดนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็ตัวของ ปิดระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัวกระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกมองหลังตัดแสงนะครับ พร้อมกับตัวของ ช่องเสียบ USB นะครับ ตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับต่อกล้องนะครับ ด้านบนนะครับจะมีหลังคานะครับ สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับสำหรับตัว Wildtrak นะ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ จะมี sport bar นะครับ สีเทานะครับ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับแบบ LED แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะครับ ตัวฝาท้ายนะครับ สามารถใช้กุญแจล็อกปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกด้วย3ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวกล้องนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ฝังอยู่ตรงโลโก้ด้านท้ายนะครับ กันชนท้ายพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับรถ Next-Gen Ranger Wildtrak นะครับ อยากไว้ใช้งานก็สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นไปได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 นะครับ 323 2518 นะครับหรือ add ID LINE ตามเบอร์โทรได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ